ค่ะคุณผู้ชมคะถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ไทยเนี่ยนะคะต้องยอมรับว่าเป็นที่ยอมรับของทั่วโลก
ค่ะ
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านของอเมริกายุโรปก็ประสบปัญหานะคะจะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมนี้หรือไม่ล่าสุดมีอีกหนึ่งบริษัทค่ะที่กำลังจะเป็นน้องใหม่เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
ใช่
MAI นะคะนั่นก็คือบริษัท
ค่ะ
East Coast Furnitech จำกัดมหาชนดิฉันได้มีโอกาสไปพูดคุยกับทางด้านของกรรมการผู้จัดการของ ECF กันนะคะไปพบกับคุณอารักษ์ สุขสวัสดิ์กันเลยค่ะ
ค่ะ
คุณอารักษ์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าพูดถึง ECF นะคะจริงๆก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องมาทำความรู้จักกับบริษัทกันก่อนนะคะความเป็นมาของบริษัทนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็บริษัท East Coast Furnitech จำกัดมหาชนนะครับหรือตัวย่อคือ ECF นะครับก็เป็นบริษัทที่ก่อตั้งมา
ค่ะ
อายุบริษัทก็ตั้งแต่ปี 2542 นะครับนับถึงเวลานี้ก็ 10 กว่าปีแล้วนะครับสำหรับการดำเนินการ ธุรกิจที่เราทำก็คือธุรกิจอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์นะครับเราทำเฟอร์นิเจอร์จากไม้
ค่ะ
particle board แล้วก็ไม้ยางพารานะครับแล้วก็จำหน่ายทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
ค่ะ สัดส่วนที่จำหน่ายในประเทศกับต่างประเทศนี่แบ่งเป็นยังไงบ้างคะ
เราจำหน่ายต่างประเทศ 60% นะครับและส่วนอีก
ค่ะ
40% ก็จำหน่ายในประเทศ
ค่ะพูดถึงภาพรวมธุรกิจของเราเนี่ยอัตราการเติบโตเป็นยังไงบ้างคะแล้วลูกค้าหลักของเราเนี่ยเป็นใครคะ
ครับก็ ปีหนึ่งเราก็เฉลี่ยโตอยู่ประมาณไม่น้อยกว่า 10% นะครับฉะนั้นเนี่ยปีที่ผ่านมา
ค่ะ
2555 นะครับเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้านี้นะครับเราก็เติบโตมา 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยกลุ่มลูกค้าหลักของเราถ้าในต่างประเทศเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มร้านค้าเฟอร์นิเจอร์นะครับซึ่งเรามีตั้งแต่ร้านค้า
ค่ะ
คู่ค้าของเราเนี่ยนะครับมีร้านค้ามากกว่า300แห่งนะครับทั่วญี่ปุ่นนะครับ1 store ก็ประมาณ 15,000 ตารางเมตรนั่นคือกลุ่มลูกค้าของเรานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีกลุ่มลูกค้าอื่นๆอีกทั่วทั้งญี่ปุ่นเลยนั่นคือกลุ่มลูกค้าในด้านส่งออกนะครับและนอกจากนั้นแล้วเราก็มีกลุ่มลูกค้าตะวันออกกลางดูไบบ้างบาเรนบ้างนะครับนั่นคือกลุ่มลูกค้าของเรานะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ยังมีกลุ่มลูกค้าในอเมริกาและยุโรปบ้างแต่ไม่เยอะมากนะครับก็น้อยสัดส่วนน้อยลงหน่อยนะครับและกลุ่มลูกค้าที่2ของเราก็คือกลุ่มลูกค้าที่อยู่ในประเทศก็คือเราก็คงมีอยู่ทั้งหมด
ค่ะ
2-3 กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็เป็นกลุ่มลูกค้าทางด้าน Modern Trade Tesco Big C นะครับแล้วก็กลุ่มลูกค้าที่2ก็คือกลุ่มลูกค้า
ค่ะ
Home Pro นะครับที่เป็นคู่ค้ากับเราอยู่นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังมีกลุ่มลูกค้าของเราที่เป็นแบรนด์ของเราเองอีกกลุ่มหนึ่งก็คือแบรนด์เอเรกาเนี่ยนะครับก็เป็นกลุ่มลูกค้าระดับ
ค่ะ
B บวกขึ้นไปตรงนี้เนี่ยเรามีโชว์รูมสาขาของเราเองอยู่15แห่งนะครับ
ค่ะ
ก็จำหน่ายอยู่ใน Index Living Mall แล้วก็ Home Pro นะครับ กลุ่มลูกค้าสุดท้ายของเราก็เป็นกลุ่มลูกค้าทางด้านซื้อมาเป็นร้านค้าเล็กๆเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ตามหัวเมืองและต่างจังหวัดตรงนี้ก็เป็นที่เราเพิ่งเริ่มคือแบรนด์คอสตานะครับ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีกลุ่มลูกค้าโรงงานด้วยกันเองนะครับที่ซื้อวัตถุดิบเราไปผลิตก็มีด้วยส่วนหนึ่งครับ
ค่ะของเรานี่คือออกแบบแล้วก็ผลิตเองด้วยใช่ไหมคะ
เรามีส่วนมากเราก็จะออกแบบนำเสนอลูกค้าแล้วเราก็ให้ลูกค้าเลือกแล้วก็ผลิตครับ
ค่ะปัจจุบันเมื่อกี้ที่คุณอารักษ์พูดมาเนี่ยถ้ามารวมกันแล้วเรามีทั้งหมดกี่แบรนด์คะ
ตอนนี้เรามีเนี่ยแบรนด์แรกก็คือเอริก้าที่เป็นแบรนด์พรีเมียมของเรานะครับแบรนด์ที่2ก็เป็นมูสเป็นเฟอร์เดเล็กเป็น
ค่ะ ค่ะ
คอสตานะครับอันนี้ประมาณ
ค่ะ
3-4 แบรนด์ของเราที่มีอยู่นะครับ
คือแต่ละแบรนด์ก็จะจับลูกค้าแต่ละกลุ่มที่แตกต่างกันไปนะคะในราคาที่แตกต่างกันไปด้วยนะคะทีนี้ถ้าเกิดเรามาดูจากนี้ต่อไปล่ะคะเรามองธุรกิจนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ คือต้องบอกว่าอุตสาหกรรมธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ดีกว่าอย่าพูดว่าอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์เลยเพราะว่าธุรกิจเฟอร์นิเจอร์เนี่ยตอนนี้มันเปลี่ยนไป
ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเรามองว่าเฮ้ยมันก็อาจจะต้องใช้ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อส่งถึงคุณลูกถึงคุณหลาน
ต้องแข็งแรงคงทน
แต่วันนี้ คือแข็งแรงคงทนด้วยแล้วก็เป็นของฟุ่มเฟือย
ค่ะ
นะครับแต่วันนี้เนี่ยเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันเป็นไลฟ์สไตล์แล้วมันเป็นอุตสาหกรรมที่ต้องอยู่คู่กับคนแล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นการเปลี่ยนการย้ายบ้านการเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์หรือแม้กระทั่งการ เติมเต็มให้บ้านใหม่ๆผมว่าวันนี้มันเป็นเรื่องที่จำเป็นและมันไม่ใช่ของฟุ่มเฟือยต่อไปเพราะราคาก็ไม่ได้แพงมากเหมือนสมัยก่อนอันที่หนึ่งนะครับแล้วก็อันที่สองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมว่า ไลฟ์สไตล์ของคนไทยเปลี่ยนไปเยอะแทนที่เมื่อก่อนเราจะใช้แต่ของเดิมๆวันนี้เรารู้สึกว่าบ้านเราอันนี้เริ่มเก่าแล้วย้ายไปไว้ตรงนี้ปรับตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่ามันเป็นส่วนที่เติมเต็มให้กับ family
เหมือนเป็นแฟชั่นมากขึ้นด้วยนะคะ
คงจะเป็นเหมือนเสื้อผ้าในวันข้างหน้าคือมันเป็นแฟชั่นแล้วปีนี้เทรนสีเขียวมาปีหน้าเทรนสีส้มมาอีกปีเหลืองอีกปีหนึ่งแดงตัวนี้ผมว่ามันเป็นเทรนละนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะทีนี้การระดมทุนนะคะในครั้งนี้เนี่ยที่เราจะเข้าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ เป้าหมายจริงๆแล้วเนี่ยคืออะไรเป็นแรงบันดาลใจคือจริงๆแล้วในเมื่อบริษัทเนี่ยนะคะมีธุรกิจมายาวนานตั้งแต่ปี 2542 มาถึงปัจจุบันเนี่ย อะไรที่คิดว่ามันคือแรงบันดาลใจที่สำคัญในการที่เราจะเข้าเป็นบริษัทจดทะเบียนค่ะ
อย่างแรกเลยเนี่ยผมมองว่าเราเองเนี่ยอยู่ในอุตสาหกรรมนี้มานานพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็เรามองถึงว่าการแข่งขันในวันข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่าเราแข่งขันกับตัวเองแล้วเนี่ยเราต้องแข่งขันกับบริษัทที่เขาอยู่ใน
ค่ะ ค่ะ
listed company ด้วยฉะนั้นการที่เขามีความพร้อมทางด้านการ เม็ดเงินการลงทุนเนี่ยก็จะทำให้ธุรกิจเขาโตได้เร็วขึ้นแต่ถ้าเรายังเป็นบริษัทจำกัดอยู่เนี่ยมันก็ดีไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่าโอกาสที่เราจะเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับผมว่าก็จะน้อยมากอาจจะไปติดขัดในเรื่องของการลงทุนการอะไรต่างๆนานาก็เป็นประเด็นได้ฉะนั้นสิ่งที่เรามองว่า
ค่ะ
ถ้าเราเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วโอกาสที่จะทำให้บริษัทของเราเนี่ยเติบโตมากกว่าเดิมเนี่ยมันง่ายขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าเราเวลาเราไปดีลงานทำธุรกิจกับกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นบริษัทที่อยู่ใน listed ทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ไม่ว่าในประเทศและก็ต่างประเทศ
ก็เป็นจำกัดมหาชนกันหมดนะคะของเราเป็นแค่บริษัทจำกัดอันนี้ก็อาจจะมีการเปรียบเทียบกันได้คือเขาก็ดูกันที่ชื่อแต่ว่า
ใช่ครับ ครับ
ไม่ได้มีใครมาดูในเรื่องของงบการเงินหรือการเติบโตของเราอันนี้ก็คือวัตถุประสงค์หลักทีนี้การที่เราจะเข้ามาจดทะเบียนในครั้งนี้ก็คงต้องถามลึกกันหน่อยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของเรานะคะว่าแต่ละปีเนี่ยนะคะทั้งรายได้แล้วก็กำไรเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ในปี 2555 นะครับเราตัวเลขของเราก็ตก ยอดขายมากกว่า1,000 ล้านบาทนะครับก็เติบโตอยู่ที่ประมาณสัก10เกือบ
ค่ะ
10% นะครับ
ค่ะ
กำไรเราก็อยู่ที่ประมาณ 3.7% นะครับก็ผมคิดว่าก็เป็นอะไรที่เหมาะสมแล้วก็
ค่ะ
อาจจะดูว่าในวันข้างหน้าเนี่ยในปีต่อๆไปผมคิดว่าในการที่เราเข้าไปอยู่ใน listed แล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้ยอดขายเราเพิ่มขึ้น
ค่ะ อือฮึ
มีโอกาสทำกำไรได้มากขึ้นนะครับ
ค่ะระดมทุนครั้งนี้นี่กี่หุ้นนะคะ
ครั้งนี้เนี่ยเราจำหน่ายเสนอขายอยู่ที่120
เสนอขาย
ล้านหุ้น
ค่ะ
นะครับ
ในราคาหุ้นละ
ในราคาหุ้นละ 1.25 1.20 บาทนะครับ
1 บาท20 สตางค์นะคะอันนี้มีการจัดสรรให้กับนักลงทุนสถาบันรายย่อยยังไงบ้างคะ
1 บาท 20 สตางค์ครับ ก็แบ่งเป็นเรามี lead underwriter ก็คือโนบุระนะครับแล้วก็มี
ค่ะ ค่ะ
co อีก4แห่งนะครับ
อืม
ก็จัดจำหน่ายทั้งรายย่อยผมว่าน่าจะเป็นรายย่อยเกือบทั้งหมดนะครับ
ค่ะ นี่ก็ต้องถามแทนนักลงทุนรายย่อยนะคะคือบางท่านอาจจะไม่คุ้นเคยกับธุรกิจอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์นะคะเวลาดูหุ้นเฟอร์นิเจอร์เนี่ยจริงๆแล้วเราควรจะดูยังไงโดยเฉพาะยิ่งหุ้นของ ECF เนี่ยนะคะบางท่านก็อาจจะไปดูแค่ตัวเลขบรรทัดสุดท้ายบางท่านก็อาจจะมีวิธีในการที่จะไปดูตัวเลขอื่นๆถ้าเกิดถามในฐานะของผู้บริหารแล้วเนี่ยเวลาดูว่าบริษัทนี้เนี่ยเติบโตดีไม่ดียังไงเนี่ยเราต้องดูอะไรบ้างคะ
ผมคิดว่าอย่างนี้ครับเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันต้องไปดูว่า แน่นอนนะต้องดูบริษัทก่อนแต่บางทีเนี่ยเราไม่ค่อยได้รู้จักกับมันเนี่ยเราต้องไปดูว่าการเจริญเติบโตของอุตสาหกรรมตัวนี้มันมาจากไหนพื้นฐานมันต้องมาจากการ
อืม ค่ะ อืม
เพิ่มเติมการก่อสร้างบ้าน
ค่ะ
ที่เพิ่มขึ้นในประเทศไทยอย่างมากเลย คอนโดมิเนียมที่เกิดขึ้นอพาร์ตเมนต์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
การลงทุนของชาวต่างชาติที่มาเปิดออฟฟิศในเมืองไทยนะครับอันนี้ก็ต้องใช้เฟอร์นิเจอร์เหมือนกันหรือแม้กระทั่งคนต่างชาติที่มาลงทุนในเมืองไทยแล้วไป
อืม ค่ะ
ลงทุนทำโรงงานหรือทำอุตสาหกรรมในประเทศกลุ่ม AEC
ค่ะ
พวกนี้ล้วนแล้วแต่ต้องใช้เฟอร์นิเจอร์ไทยทั้งสิ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่อยากให้มองว่าแน่นอนแหละว่าถ้าจะมองภาพรวมว่าอุตสาหกรรมมันจะโตขึ้นไหมก็ต้องดูตรงนี้ก่อน
อืม อืม
โอกาสที่ทางธุรกิจมันจะขยายตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยมันได้อยู่แล้วนะครับ
ปีนี้เรามองว่าก็ยังมีโอกาสอยู่ใช่ไหมคะ
ยังอีกเยอะครับประเทศไทยนี่ผมว่าทางด้านการเจริญเติบโตทางด้าน real estate นี่ผมว่ายังไปได้อีกพอสมควรเลย
อืม
ฉะนั้นเฟอร์นิเจอร์มันต้องตามมีบ้านไม่มีเฟอร์นิเจอร์คงไม่ได้
ก็ต้องดูเทรนด์ของภาพตลาดรวมก่อนแล้วก็ค่อยมาดู
ครับ เข้ามาดูที่บริษัทครับ
ในบริษัทนะคะนอกจากนี้ถ้าเกิดดูที่บริษัทแล้วเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของกลยุทธ์ต่างๆนะคะในบริษัทที่จะมีแผนในการเติบโตของเราเองเนี่ยหลังจากระดมทุนแล้วเงินตรงนี้ที่ได้จะไปทำอะไรคะ
ก็ส่วนหนึ่งเราก็คงนำมาลงทุนด้านเครื่องจักรนะครับถามว่าทำไมต้องลงทุนด้านเครื่องจักรก็คืออย่างที่ผมเรียนไปคือว่าเครื่องจักรเนี่ยมันยังไงมันก็ยังดีกว่าแรงงานที่เราใช้อยู่นะครับเพราะว่าเครื่องจักรมันสามารถที่จะ
ค่ะ อืม ค่ะ
สร้าง automatic ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยเครื่องจักรที่เราจะลงทุนเข้ามานะครับแล้วก็ส่วนที่2ก็ใช้ดำเนินการธุรกิจนะครับ
ค่ะ ก็ลงทุนในเครื่องจักรแล้วก็ดำเนินการในธุรกิจเป็นเงินทุนหมุนเวียนไปนะคะทีนี้แล้วถ้าเกิดว่านักลงทุนจะถามแล้วจากนี้ต่อไปล่ะคะบริษัทตั้งเป้าในการเติบโตปีละประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เรามีพอจะ
ครับ ครับครับ ก็ในปีนี้ในปี
ประมาณการได้ไหม
2556 เนี่ยเราก็คาดการณ์ว่าเราจะเติบโตอย่างน้อยก็ ไม่น้อยกว่า 15% นะครับที่เราตั้งไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะในเรื่องของการจ่ายปันผลล่ะคะ เรามีนโยบายยังไงบ้างคะ
ก็อัตรา การจ่ายปันผลของเราก็คืออัตราไม่น้อยกว่า40%
ค่ะ
นะครับหลังภาษีหลังหักภาษีแล้ว
ค่ะสถานการณ์เศรษฐกิจโลกโดยรวมในตอนนี้ทำให้เราเป็นห่วงบ้างไหมคะว่าจริงๆแล้วคือเราก็ส่งออกไปประมาณ 60% นะคะอเมริกาก็ยังไม่ได้ดีมากนักนะคะยุโรปเองก็ยังไม่ได้ฟื้นเต็มที่นะคะในภาคเอเชียถึงแม้ว่าจะดูดีแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่เหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งในเมื่อเราเป็นผู้ออกแบบแล้วก็ผู้ผลิตเองเนี่ยเรื่องปัญหาของการก๊อปปี้สินค้าจากประเทศอื่นๆเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อการเติบโตของบริษัทเราบ้างไหมคะ
ครับ ครับ ก็ถ้าเรามองเรื่องของ โอกาสที่จะเจริญเติบโตเนี่ยมองอย่างนี้ก่อนครับว่าถ้าสมมติว่าเป็นกลุ่มในยุโรปอาจจะยังไม่ฟื้นนะครับยังไม่ฟื้นซะทีเดียวถ้าเป็นกลุ่มในกลุ่มของอเมริกาเราก็บอกมันยังไม่ฟื้นเลยนะมันก็ยังงองแงงงแงอยู่
ค่ะ
เราเข้าใจว่าตรงนี้ไม่โตยังไม่ฟื้นนะครับแต่การที่ยังไม่ฟื้นเนี่ยในอเมริกาก็ยังมีช่องทางมันยังมีลูกค้ายังมีอะไรที่ต้องซื้อขายกันอยู่เยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนในตลาดญี่ปุ่น ต้องเข้าใจว่าตอนนี้ประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ยก็มีการอัดเงินเม็ดเงินการขยายเศรษฐกิจในประเทศให้เติบโตขึ้น
อือฮึ ค่ะ พยายามจะกระตุ้นเต็มที่เลยค่ะ
กระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศตัวเองให้โตขึ้นฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นผลดีกับเราในการที่พอเขากระตุ้นเศรษฐกิจเงินมันก็จะมีโฟลในระบบของมันปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะทำให้เราที่ค้าขายกับญี่ปุ่นเนี่ยก็มีโอกาส
อือฮึ ค่ะ การจับจ่ายใช้สอยก็ดีขึ้นใช่ไหมคะ
มากขึ้นครับครับ
ค่ะสุดท้ายนี้คุณอารักษ์คะฝากอะไรสั้นๆสำหรับนักลงทุนที่กำลังจะเข้ามาลงทุนนะคะในหุ้นของ ECF บ้างคะ
ครับก็ บริษัท East Coast Furniture จำกัดมหาชนนะครับก็คงเป็นบริษัทน้องใหม่ใน ตลาด MAI นะครับแล้วก็ อุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ก็คงไม่ได้เป็นอุตสาหกรรมที่ใหม่สำหรับประเทศไทยแต่เป็นอุตสาหกรรมที่ผมคิดว่ามันกำลังเจริญเติบโตตามทิศทางเศรษฐกิจของประเทศไทยแล้วก็ของโลกนี้นะครับฉะนั้นเนี่ย ในนามของ ECF แล้วผมมองว่าความพร้อมของผู้บริหารความพร้อมของบริษัทเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าเราจะทำงานกันเต็มที่แล้วก็จะทำอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ให้มันเติบโตมากๆขึ้นครับ
ค่ะก็วันนี้ขอขอบพระคุณมากเลยนะคุณอารักษ์ค่ะขอให้โชคดีนะคะ
ขอบคุณครับ
ที่ให้ขอให้โชคดีก็เพราะว่าจะเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ MAI ในวันที่
ค่ะ
26 มีนาคมนะคะตอนนี้หุ้นก็อยู่ในภาวะผันผวนด้วยเหมือนกัน
อืม ใช่แต่มาช่วงนี้ก็เป็นช่วงนาทีทองของหุ้นนะก็เป็นจังหวะที่ดีเหมือนกันนะคะเดี๋ยวพักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของราคาน้ำมันกับคุณมนูญค่ะ
ใช่ ค่ะ